สวัสดีครับ มาพบพ้อกับมูลมี พาแซ่บ Channel หรือว่าอย่างน้อยทั้งช่องเพจช่องยูทูบคือเก่าพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณอย่างสูงเด้อพี่น้องเสียสละเป็นเวลาเข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดซับสไครบ์นำ จากคนบ้านนอกของนาสร้างช่องน้อยอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านพี่น้อง ช่องยังน้อยก็กังเทอยู่คือเก่าพี่น้องเนาะ มันผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นอยู่พี่น้อง เดี๋ยวแต่พ่อแม่พี่น้องจะเมตตาและสงสารเข้ามารับชม หรือเข้ามากดติดตามกดแชร์ให้นำพี่น้องเนาะ มีอย่างน้อยได้เมนูอาหารอีสานมาเฮาอีกแล้วพี่น้อง ก้อยแมงจีนูนใส่ส้มบักม่วงมาเด้อพี่น้องเด้อ ยั่วๆ มีต้มหน่อไม้กับ มียอดหมากมะระขี้นกพี่น้อง มีหมากถั่ว มีหมากแตง มาพี่น้องมา มาแซ่บกันพี่น้องมา ไก่ผู้ตัวก็มากวนนี่พี่น้อง ยืนเฝ้าคือเก่า อุ้ย หอมข้าวคั่ว หอมอันเครื่องปรุงพี่น้อง น้ำลายไหล น้ำลายไหล มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ อาจจะสะท้อนแสงแดดจักพี่น้องเนาะ อย่างน้อยมานั่งใส่โดนพี่น้อง อุ้ย อาหารตามฤดูกาล กับตัวนี้พี่น้องสิกินหยัง ผักใส่ถืกฝนขึ้นก่อนพี่น้อง ซัดขึ้นไปครับ น้ำฝนมันเย็นเนาะพี่น้องเนาะ เบิดมาเด้อพี่น้องเอ้ย ยุบกันพี่น้อง โตแมงจีนูน ถมพอดี เผ็ดพอดีพี่น้อง แซ่บอำลำ กินหยังสิท่ออาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย กินแซ่บกินอุ่นท้อง หลังจากหน่อยมาบอผักออกมาหลายอย่างพี่น้อง มาหลายอย่างก็คือกินผักหยังผักหยัง อย่างพี่น้องมานั่งกินนำเด้ ของบ้านๆ พี่น้อง มันเป็นแนวแซ่บๆ แนวกับพี่น้อง เข้ากันเป็นตาหน่ายครับพี่น้อง ต่อ ฝนตกใส่คืนเดียวพี่น้อง ในหญ้าเกิดขึ้นมาอีกครับ ว่าสิตกมาอีกก็บ่ตกมา ซ้ำนี่ก็เอาลูกพี่น้อง ให้ดินซุ่ม ต้นไม้ซุ่มซื่นขึ้น โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง เมนูนี่ก็ได้ แดดส่องกล้องผู้ขาเลยพี่น้องนะ อาจภาพมั่วซั่วเนาะพี่น้องเนาะ แดดมันส่อง ซอ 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 ฮะ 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 ซอ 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 กวนกันพี่น้อง ไก่กันละ กินไปนำ ไล่ไก่ไปนำ มันต้องเข้าไปบรรยากาศพี่น้อง บ้านๆ โอ้ แดดส่องกล้องอีหลีพี่น้อง แดดส่องกล้องอย่างน้อยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ โอ้ย เอาเข้าก้อยไก่ก่อนพี่น้อง สิยับเด้อพี่น้อง อย่างน้อยสิยับติดตูด แดดมันส่องกล้องพี่น้อง นำแต่ตูด ตูดอีกก่อนพี่น้อง ตูดไปเรื่อยๆ <laughs> ตูดหมายความว่าอะไร ขยับ มาพี่น้องมันกำลังแซ่บขาค่ำซ้ำ พอ จ้อ ยอดผักไทรกับ มันของพี่น้อง โอ้ โห จะมากวนเหอะใกล้กันหลาย เอาข้าวอ้อยไก่พี่น้อง ไก่มากวนเด้อ ข้าวอ้อยไก่ กำลังแซ่บพี่น้อง กำลังแซ่บ มาต่อพี่น้อง ไก่กวนหลาย คือหลายยอดผักไทรหมด มันเขาครับพี่น้อง จอ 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 เนาะ ย้านภาพบ่ชัดอยู่พี่น้อง เพราะมันโล่งแจ้งโพด ก็ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลยพี่น้อง มายุบคำใหญ่ๆนำกันพี่น้อง ก้อยจีนูนใส่ส้มบักม่วง แซ่บจนตาสวดตาตุ่มพี่น้องเอ้ย ว่า ก็จะหาลายตนตับปลาเขาอย่างไร ตกท้ายด้วยกล้วยสุก หวานพี่น้อง แต่เดี๋ยว เต็ม ไปกินพี่น้อง แซ่บไป เอาแบบพี่น้อง ไปคลิปนี้พี่น้องเด้อ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์นำ จากช่องน้อยๆ พี่น้องของคนบ้านนอกของนา สร้างช่องไหนอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านพี่น้อง มื้อนี้ก้อยจีนูนใส่ส้มบักม่วงพี่น้อง ใส่หอมผักสะแงะพี่น้อง ข้าวคั่วหัวหอมมันบาด บิดหูนี่ก็บ่ออกพี่น้อง ความแซ่บพี่น้องเอ้ย อย่างพี่น้องมานั่งกินนำพี่น้องเนาะ อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เมนูตามฤดูกาลพี่น้อง ฝนตกมาบัด หากินของป่าของอันบ้านเฮาพี่น้อง ดอกกระเจียวแน่น้อย ไฟไหม้แม่พี่น้องน้อยก็เก็บเห็ดพี่น้องเนาะ หรือว่ากินกุดจอกกุจีพี่น้อง สารพัดพี่น้อง ของนามีกินหมดทุกอย่างพี่น้องเนาะ เปลี่ยนปนกันกับอาหาร อาหารบ้านๆ กับอาหาร อันพี่น้อง อย่างน้อย เมนูอย่างน้อยอาหารบ้านๆ กับอาหารไทยพี่น้องปนกันไป แต่ละเมนูแต่เมนูพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้อย่างน้อยจะลาไปก่อนพี่น้องเด้อ ขอพ่อพี่น้องสุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นเงินแสน ถ้ารักคนแก่อย่าตั๋วคนแก่นะจ๊ะ เอาล่ะ อย่างน้อยขอกดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์นำพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นเงินแสน สวัสดีครับ